ดราม่าแรงมากสำหรับเคสนี้ กรณีนางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ เธอได้ออกมาแชร์อุทาหรณ์เผยวันที่แม่ล้มแต่โรงพยาบาลกลับไม่ใส่ใจคนไข้ จากกรณีที่นางเอกนักแสดงมากฝีมือ ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความแชร์ประสบการณ์สุดช็อกเรื่องของคุณแม่ของเธอ ที่เกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้น โดยระบุถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งใกล้บ้าน ว่าขาดความกระตือรือร้น ทั้งยังต้องขับรถของตัวเอง เพราะไม่มีฉุกเฉิน ขาดพนักงาน และไม่ได้เตรียมเตียงทั้งที่เจ้าตัวได้โทรแจ้งแล้ว สืบเนื่องมาจากเรื่องราวที่นางเอกสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ นักแสดงสาวชื่อดังได้ออกมาเล่าว่าแม่ของตนได้เกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้นที่บ้านจนสลบ เมื่อพามาถึงโรงพยาบาล คุณแม่ก็ได้หยุดหายใจไปชั่วขณะ ต้องให้คุณหมอช่วยปั๊มหัวใจให้ อย่างไรก็ตาม ปุ๊กลุกก็ได้พูดถึงการให้บริการของโรงพยาบาลว่าขาดความกระตือรือร้น ทั้งต้องขับรถไปเองเพราะไม่มีรถฉุกเฉิน ขาดพนักงานและไม่ได้เตรียมเตียง ทั้งที่เจ้าตัวได้โทรแจ้งไว้แล้ว ทั้งนี้ปุ๊กลุกก็ได้ออกมาโพสต์เพิ่มเติมต่อว่า เสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าล้อเล่นกับชีวิตของคน มีกี่คนแล้วที่ไม่รอดเพราะการทำงานแบบนี้ หรือเพราะคุณเห็นว่าการตายเจอทุกวัน เลยทำแบบนี้หรอ ถ้าเป็นครอบครัวคุณบ้าง คุณจะทำงานแบบนี้ไหม ถ้าคุณแม่เราต้องเป็นอะไรไป แต่พวกคุณทำงานกันเต็มที่แล้ว มันอีกเรื่องนึง ขอเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่จะซื้อบ้านนะคะ เลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ดี ที่จะรักษาชีวิตของคนไข้ให้ดีกว่านี้ ที่เขาจะกระตือรือร้นกว่านี้ ไม่ใช่สักแต่จะเปิดแต่ดูแลคนไข้เหมือนผักเหมือนปลา เราไม่โอเคมากๆ ถ้าเปิดโรงพยาบาลเพื่อหาเงิน หรือถ้าคุณเป็นบุคลากรที่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้ คนไข้จะอยู่หรือจะตายขึ้นอยู่กับมือของคุณแล้ว คุณไม่ได้รักษา คุณไม่ได้รักในอาชีพ ลาออกเถอะค่ะ ส่วนโรงพยาบาลที่ไม่มีศักยภาพในการเซฟชีวิตคนไข้ที่ใกล้เสียชีวิต ก็ปิดไปเถอะค่ะ หรือปิดส่วนฉุกเฉินไปยังดีกว่า มันไม่ใช่ที่ที่จะลองผิดเพราะคนสามารถตายได้แค่วิเดียว เราเลือกเอาชีวิตคนที่เรารักครอบครัวคนไข้ เขาเลือกฝากชีวิตไว้กับมือพวกคุณ แต่พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไง อยากให้มีจิตสำนึกมากกว่านี้ นอกจากนี้เธอก็ยังได้อัปเดตอีกว่าเจ้าตัวได้ย้ายคุณแม่ไปอยู่อีกโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว พร้อมพูดถึงความเชื่อว่า แต่ก่อนนี้คุณแม่หมดลมหายใจไปแล้ว แต่ปุ๊กลุก จุกจิก มาม้า และไม้ อธิษฐานขอชีวิตคืนให้กับคุณแม่ ในความเชื่อปุ๊กลุก และความมั่นใจว่าพระเจ้าช่วยให้แม่กลับมามีลมหายใจได้อีกครั้ง ขอบคุณพระเจ้าที่ให้คุณแม่กลับมาหายใจ พระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆ คุณหมอแจ้งอาการคุณแม่ตอนนี้ว่าแย่มากๆ เส้นเลือดใหญ่แตกและกะโหลกร้าว จึงอยากวิงวอนให้ทุกคนที่รักปุ๊กลุก ทั้งคนที่เป็นลูกพระเจ้าหรือไม่ อยากวิงวอนให้ช่วยคุณแม่ ให้ปลอดภัยกลับมามีสติแข็งแรงเหมือนเดิมด้วยนะคะ และลูกขอประกาศความเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเหลือ และเยียวยาแม่ให้ทุกคนและให้ลูกได้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ คุณแม่จะฟื้นได้ด้วยคำอธิษฐานของทุกคนค่ะ ขอพระเจ้าอยู่กับคุณแม่ และฝากชีวิตคุณแม่ไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยค่ะ ซึ่งชาวเน็ตก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าประโยคที่บอกว่าเพราะบุคลากรทางการแพทย์เห็นความตายทุกวัน เลยเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา ดูแลเหมือนผักเหมือนปลา คือแรงมาก เป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจมาก ทั้งดูถูกและไม่ให้เกียรติอาชีพที่ทำให้คุณแม่คุณฟื้นขึ้นมา บางรายก็ออกมาบอกว่า แทนที่จะขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ คุณหมอ คุณพยาบาล กลับไปขอบคุณพระเจ้า คราวหน้าคราวหลังรบกวนจองไปโบสถ์นะคะ อย่าเสียเวลามาโรงพยาบาลเลยค่ะ บางรายก็ออกมาตอบกลับว่า ทำไมไม่ให้คุณแม่นอนอยู่บ้าน ให้พระเจ้ารักษาคะ แบบนี้มาโรงพยาบาลทำไม ในเมื่อเชื่อว่าพระเจ้าช่วยชีวิตคุณ แม่คุณ งงใจกับนางจริงๆ